อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ปะตังโค ปะนา ภะคะวันตังเอ วังกัลยาโน อิติสัพโต อะภุ
ติเมสรณังอัญญัง ธัมโม เมสรณังวรัง เอ เตนะสัจจวัชเชนะ วันเท ยังสัตตุสาสเน ธัมมังเมวันทนาเน นะ ยังปุญญาปัสสุตังอิทา สาเพ ปิอันตรายานิ มาเหสุงตัสสะเต ตัสสะ กายนะวาจายะวะเจตสวา ธัมเม กุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหตุอัจจยันตัง กาลันทะเรสังวริตุงวะธัมเม
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุ
อุ
ชุ
จุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตา
ยา
ริ ปุริสายุคา นิอัตถ
ภาปุ
ปุริส ปุค
ค
ลา
ลา
เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย
โย ทา
ทั กขินายโย อัญชลีกรณิโย อ
อา
นุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส
สา
ติ
สัทธัมมโชสุปฏิปฏิกุณาภิยุตโต
โย
โย นาทิโต
ทั ทิโต อ
อะ
ริย
ยาบุค
บุค
ลา
ลา
สังฆ
สังฆ
เส
เส
โต
โต สี รา
ทิธัมมะปะ
ธิธัมม ปะ ว
ว
รา
รา
สาย
สาย
กา
กาย
ย
จิตโต
โต
วันดา
วัน ทา
มัง
อา
อามาริยา
ริยา นะคนัง
นาค นัง สุสุทัง
สุสุทัง
สั
สังโฆ
งโฆ โย
โย
สั
สา
พพ
ปา
ปา
นินังส
สาร
ร
นัง
นังเขม
ม มุตต
มุตต มัง
มัง
ตา
ตา
ติยา
ติยา นุส
นุส ติ
ติ
ทานังวันทามิตังสิเร นัง สังฆาสา สมิทาโส วา สังโฆ เม สา มิกิส
โร สังโฆ ทุกขาสกาตาจา วิดาตาจานิตัสสเม สังฆาส หังนิยาเท มิ สารีรังชีวิตังจิทัง วันทันโต หังจาริสา มิ สังฆาโส ปฏิปันนัง นาทิเมสรณังกัญญัง สังโฆ เม สรณังวรัง เอ เตนะสัจวะเจนะ วันเทยังสัตตุสาสเน สังฆังเม วัตตมาเน นะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพ ปิอันตรายโย เม มาเหสุงตัสสะเต สัสสัง กายนะวาจายาวเจตสวา สังเกกุกัมมังปะกะตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตุปัจจยันตัง กาลันตะเรสังววิตุงปะสังเก สกุลให้ชัดเจน มื้อนี้ผู้ข้าได้ เฮ็ดบุญมีบุญมาเพื่อแผ่เมตตาให้ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายผู้ล่วงลับไปแล้วอนุโมทนาเอาผู้มีทุกข์ให้พ้นทุกข์ผู้มีสุขให้สุขเจริญยิ่งขึ้นไป โรคภัยไข้เจ็บจันไรทั้งหลายเอาไปให้มันหมด มันแต่ความดีมาให้ผู้ขาว่าซั่นล่ะ อันใดดีมาให้ชีวิตราบรื่น อธิษฐานเอาตอนมีบุญแล้วคือการ ปฏิบัติการสวดมนต์ภาวนา นี่แหละคือการว่าได้บุญแล้วเสียสละเวลามาเพื่อบุญ เมื่อมีบุญแล้วเขาจึงแผ่ เมต